ยังอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับมีการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ มุ่งสร้างขับเคลื่อนความโปร่งใสให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมครับ ที่ห้องประชุมศิลาอาสน์ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนายศิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 ประเด็นต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับทราบการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตนั่นเองครับ
โดยสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ได้แจ้งแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนระดับจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปีงบประมาณ 2568 ข้อมูลสถิติคดีทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดอุตรดิตถ์ การดำเนินโครงการขับเคลื่อนหลักสูตรด้านทุจริตศึกษา และประเมินพฤติกรรมเด็กและเยาวชน การดำเนินโครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ การดำเนินโครงการป้องปรามและลดคดีทุจริตในพื้นที่ การตรวจติดตามเฝ้าระวัง การดำเนินโครงการของหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณา การดำเนินโครงการกำกับติดตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์แห่งชาติประเด็นที่ 21 ระดับพื้นที่ และการติดตามการดำเนินโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตด้วย